จุดชมวิว ควนคันหลาว หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เช้าวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เจ็ดโมงครึ่ง หมอกก็เริ่มจาง ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นนะครับ เช้านี้ฝนตกตั้งแต่ตีห้าครึ่ง เมฆหมอกเยอะไปหน่อย พอตอนเจ็ดโมงนี่ฟ้าก็เริ่มเปิด ให้ชมทะเลหมอก ที่ควนคันหลาว ทางไปอำเภอนาหม่อม หาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ จุดนี้ก็เป็นควนคันหลาวแคมป์นะเป็นจุดที่พัก บนยอดควนคันหลาว บรรยากาศเช้าๆ มีให้เห็นทะเลหมอก ควนคันหลาวแคมป์ หาดใหญ่สงขลา